สวัสดีจ้าพบกันเช่นเดิมนะคะกับช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะอ่ะใครจะดูดวงส่วนตัวเช็คดวงส่วนตัว คุณ add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะ T R A I Y A สามหกเก้า นะคะสำหรับในการเช็คดวงตรวจดวงดูดวงส่วนตัวนะคะ โอเคไหมอ่าวันนี้เรามา random กันเนาะวันนี้เป็นวันสิ้นเดือนกรกฎาคมและวันส่งท้ายเดือนแล้ว มาดูซิว่าเทวดา อวยพรคุณ ส่งท้ายเดือนกรกฎาคม เทวดาอวยพรคุณเรื่องอะไรอยู่นะ เทวดาอวยพรคุณเรื่องอะไรอยู่เนาะเพื่อส่งในวันส่งท้ายเดือนกรกฎาคมนะ เป็น random พลังงานโดยรวม ดวงโดยรวมนะจ๊ะอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะเพราะเป็นเรื่องธรรมชาติของดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าคุณเชื่อตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ แต่ถ้าคุณไม่มีความเชื่อไม่มีความศรัทธาในเรื่องการดูดวงตรวจดวงอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องดู ปิดคลิป เลื่อนผ่านคลิป นะเอาเวลาไปดูอย่างอื่นไปชมอย่างอื่น เอาเวลาไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์ให้กับตัวคุณเอง หรือครอบครัวคุณนะคะ โอเคไหม อ่ะขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนนะคะ ขอแรงครูบารมีครู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงสัญชาตญาณเซนส์และความรู้สึกของผู้อ่าน แล้วก็มาถึงพลังงานของไพ่ทุกใบทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบเลยนะคะ นะกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเอาไว้เพื่อจะได้อ่าไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีเรื่องราวดีพลังงานบวกของช่องเรานะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันได้นะคะ ขอดูหน่อยซิว่า เทวดากำลังอวยพรเรื่องอะไรให้กับคุณนะในวันส่งท้ายเดือนกรกฎาคมเนาะส่งท้ายเดือนกรกฎาคมแล้วเทวดากำลังอวยพรเรื่องอะไรให้กับคุณอยู่นะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขอก่อนสิบใบแรกเลยนะแม่ พลังงานใบแรกเนี่ยเป็นตัวตนเป็น energy เป็นพลังงานของคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วใบแรกก็ออกมาเป็นไพ่ Judgment พลังงานของไพ่ Judgment เป็นพลังงานที่บ่งบอกถึงว่า เอ่อคนที่ดวงเปิด อืม Judgment คือไพ่แห่งการกระทำนะ การกระทำคุณงามความดี กรรมดี กรรมไม่ดี สิ่งดี สิ่งไม่ดี Judgment คือไพ่แห่งการกระทำ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่ Judgment ตรงเนี้ยเนาะมันเป็นเหมือนกับว่า ถ้าในสิ่งที่แบบก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา ถ้าคุณประกอบด้วยคุณงามความดีจิตดีสิ่งดีนะ ก็แสดงว่า ดวงคุณเนี่ย กำลังเปิด ในเรื่องที่ดีในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะคะ พลังงานใบนี้เป็นพลังงานของไพ่ Judgment นะ โอ้เนาะพลังงานของคนที่ เนี่ยดูใบที่สองปุ๊บเนี่ย อะไรหรือเปล่าเนาะถ้าคุณทำแบบถูกต้องถูกศีลถูกธรรมคิดดีสิ่งดี ดวงเปิดแน่นอน พลังงานดีเปิดแน่นอนนะ บุญกุศลเห็นไหมเทวดาคำพิพากษา อืม เป่าแตรและเป่าแตรเป่าสังและนะ ดวงเปิดและชะตามาและเออประมาณนี้นะ Judgment ไพ่แห่งการกระทำ กฎแห่งการกระทำเออนะ ใบต่อไปเป็นพลังงานของไพ่ The Star อูดีมาก ดีมาก ดี บอกว่าดวงเปิดเทวดาอวยพรจริงๆ คนที่พบคลิปนี้นะ เทวดาอวยพรอะไรให้กับคุณนะ ส่งท้ายเดือนกรกฎาคมไพ่ Judgment กับไพ่ The Star มา เป็นพลังงานที่ต้องบอกว่า โดดเด่น นะ เทวดาอวยพรให้คุณเนี่ยสุขสมหวังในพรที่ขอมีชีวิตที่ดีมีความสุข มีความสมบูรณ์ เห็นไหม มีความครบครันใครเพิ่งกรวดน้ำเนาะช่วงเนี้ยนะพยายามแผ่เมตตากรวดน้ำให้กับเทวดาประจำตัว เพื่อเพิ่มกำลังบุญเพื่อ เขาเรียกว่าหนุนกำลังบุญเสริมกำลังดวงเนาะ กรวดน้ำให้กับเทวดาประจำตัว หรือสรรพสิ่งสรรพสัตว์บิดรมารดาครูอาจารย์เนาะเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆเนาะเนี่ย ใครทำตลอดเนี่ยเขาได้รับเนี่ยคือบางคนแบบ คุณอาจจะกรวดน้ำโดยใช้น้ำจริงๆก็ได้ หรือว่าเป็นคำอธิษฐานบทสวดบทท่องคำแผ่เมตตาก็ได้ ได้เหมือนกันเห็นไหมมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่แบบความตั้งใจมันอยู่ที่จิตบริสุทธิ์ที่คุณจะทำเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Judgment ขึ้นมากับไพ่ The Star การฟื้นฟู เนาะบางคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะคุณทำโซเชียลคุณทำออนไลน์หรือว่าคุณอยู่วงการบันเทิงอยู่ในวงการแวดวงที่แบบเออนะต้อง <coughs> เขาเรียกว่ายังไงอะ นำเสนออะนำเสนอหน้าตานำเสนอผลงานนำเสนอหรืออะไรอย่างเนี้ยนะโดดเด่นคุณจะโดดเด่นนะแล้วมันเป็นเหมือนแบบมันเป็นพลังงานของคนที่เป็นพวกชาวแสงด้วยนะมีความรู้สึกว่าคนที่พบคลิปนี้มันเป็นพลังงานของคนที่เป็นพวกชาวแสงด้วยนะเป็นพลังงานของคนที่ คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับการ ให้คำแบบ คือเป็นเป็นกำลังใจให้กับคนอื่น ฟื้นฟูเขาเรียกว่าเขาเรียกยังไงอ่ะชี้บอกทางแนะทางแนะแนวแนะแนวทางให้กับคนอื่น แล้วก็แบบทำให้คนอื่นน่ะได้รับกำลังใจจากคุณมีกำลังใจจากคำพูดของคุณมีกำลังใจจากอะไรอย่างเนี้ยนะเออนะแล้วช่วงเนี้ยมันเป็นพลังงานของไพ่ขึ้นมาตรงเนี้ยบ่งบอกได้เลยว่ามันมีความโดดเด่นเกิดขึ้น มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะมันมีความโด่งดังเกิดขึ้นมันแบบ ชื่อเสียงอะชื่อเสียงนะแล้วใครที่แบบเทวดาให้พรคุณจริงๆนะเทวดากำลังอวยพรคุณจริงๆนะคุณจะสุขสมหวังคุณจะมีความสุขเห็นไหมเทวดากำลังอวยพรให้คุณมีชื่อเสียงให้คุณประสบความสำเร็จให้คุณมีแบบ พลังฟื้นฟูที่ดีเห็นไหม เทวดากำลังอวยพรอะไรให้กับคุณเห็นไหมคุณจะแข็งแกร่งคุณจะมั่นใจคุณจะโดดเด่นคุณจะเอ่อ เนี่ยคือตรงเนี้ย กล้าที่จะเผชิญกล้าที่จะทำกล้าที่จะคิดกล้าที่จะพูดกล้าที่จะตัดสินใจ เนี่ยเทวดากำลังอวยพรให้คุณเกิดขึ้นแล้วคุณจะแบบผ่านพ้นเออกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาอุปสรรคกล้าที่จะลุยกล้าที่จะอะไรอย่างเนี้ยนะไพ่พระราชินีถือดาบคือไพ่ของคนที่มีศักยภาพนะคือไพ่ของคนที่มีศักยภาพอยู่ในตัว มีความโดดเด่นมีความสำเร็จ อยู่ในตัวนะคือเทวดากำลังอวยพรคุณเนาะอวยพรคุณจริงๆด้วยสองดาบเห็นไหม ถ้าก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้า หรือว่ามีเรื่องลังเลมีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องตัดสินใจมีอะไรที่ต้องเลือกต้องทำเนี่ยเนี่ยคือเนี่ยณวันนี้คุณกล้าณวันนี้คุณตัดสินใจแล้วณวันนี้คุณเนี่ยกล้าที่จะเป็นตัวเองกล้าที่จะมั่นใจกล้าที่คือก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่มั่นใจอาจจะลังเลอาจจะนู่นนี่นั่นเห็นไหมทีเนี้ยพอไพ่หนึ่งไพ่สองดาบขึ้นมาเนี่ยไพ่ราชินีดาบสองดาบเนี่ยคือมันเป็นพลังงานที่ว่า ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ เออนู่นนี่นั่นอะไรยังไงดีเนี่ยแต่ณวันนี้คุณมีความหนึ่งกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าตัดสินใจมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นกล้าลุยกล้าเผชิญเห็นไหม คือตรงเนี้ยเกิดขึ้นแล้วนี่คือการเทวดาการที่เทวดาอวยพรคุณนะเออนะเทวดาอวยพรคุณอยู่นะ โอ้โหเดท เทวดาอวยพรอะไรคุณอีกไม่ใช่แค่เทวดามีความรู้สึกว่าไม่ใช่แค่เทวดาอย่างเดียว ที่ปกป้องอวยพรคุ้มครองคุณอยู่ยังมีบรรพบุรุษ นะยังมีบรรพบุรุษปู่ย่าตายายนะมีแบบ คือคือตัวคุณน่ะ มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีทั้งบรรพบุรุษ เออนะบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเราเนี่ยเราก็ถือว่าให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราก็ได้ เพราะว่าเราเคารพนับนับถืออะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณมีแบบทั้งแบบเทวดาแล้วก็ทั้งบรรพบุรุษนะที่คอยปกป้องคอยคุ้มครองอยู่นะและพลังงานพลังงานใบนี้เป็นพลังงานเดสนี่เดทคือการสิ้นสุดเดทคือการจบสิ้นเดทคือการเปลี่ยนแปลงเดทคือการ transform เพราะฉะนั้นพลังงานตรงนี้ บ่งบอกได้เลยนะมองเห็นพลังงานของคนที่กำลังได้รับการฟื้นฟูได้รับการแก้ไข นะมองเห็นพลังงานของคนที่กำลังจะแบบ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยเทวดากำลังอวยพรอะไรให้กับคุณล่ะคือมันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงที่แบบ คุณอาจจะต้องอ่ะ มันเป็นเหมือนคนที่ คาม่ากำลังจะสิ้นสุดลงอ่ะมันกำลังจะจบจบจุดจุดหนึ่งกำลังจะจบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะจบจากวิบากเคราะห์กรรมอ่ะคุณอาจจะไปทำบุญขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรคุณอาจจะไปทำอะไรอย่างเนี้ยนะขออโหสิกรรมหรืออะไรอย่างเนี้ยนะมันเป็นเหมือนการสิ้นสุดมันเป็นเหมือนการจบสิ้นมันเป็นเหมือนวิบากเคราะห์กรรมกำลังจะหมดไปอะไรประมาณนี้ หรือคุณกำลังจะได้จบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อ๋อมันเป็นปัญหาหรือว่าที่มันไม่โอเคอ่ะมันเป็นการแบบ เหมือนนะเหมือนเหมือนแบบเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเทวดาหรือบรรพบุรุษหรืออะไรของคุณเนี่ยเหมือนเขาต้องการจะให้มันหยุดให้มันจบเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตได้มีการแบบ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบฟื้นฟูขึ้นมาใหม่อะนะมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าเป็นชีวิตที่ตายแล้วได้เกิดใหม่มันเหมือนกับว่าชีวิตที่การจบสิ้นสิ้นสุดกับสิ่งตรงนี้แล้วได้ transform ขึ้นมาใหม่กับสิ่งสิ่งนี้ที่มันไฉไลที่มันเจิดจรัสที่มันโอเคเนี่ยประมาณนี้เลยนะโอ้หนึ่งไม้เท้าแน่นอนนะไพ่ Ace of Wands เนี่ยไพ่หนึ่งไม้เท้าก็มันก็ต้องบ่งบอกอยู่แล้วว่าคุณจะคว้ามันมาได้คุณจะสำเร็จคุณจะทำมันได้ คุณจะได้ทำมันหรือคุณจะทำมันได้หรือคุณกำลังได้รับพรนั้นเนี่ยเห็นไหมเทวดากำลังอวยพรคุณอ่ะ ไพ่ไม้คือไพ่เรื่องงานอยู่แล้วนะเทวดาอวยพรเรื่องการงานให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องการงานมีความโดดเด่นมีความโด่งดังมีความสำเร็จในเรื่องการงานเกิดขึ้นในหน้าที่การงานเทวดากำลังอวยพรคุณนะคุณรอข่าวดีได้เลยนะสิ้นเดือนกรกฎาคมและข่าวดีกำลังมาเรื่องการงานโอ้ความตั้งใจความเพียรพยายามพรสวรรค์ ความสามารถที่คุณมีเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นคู่กับไพ่แปดเหรียญ ต้องบอกคุณกำลังโชคดีทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินเทวดากำลังอวยพรคุณให้คุณประสบความสำเร็จให้คุณมีพรสวรรค์ให้คุณมีความสามารถ พิเศษต้องพูดว่าพิเศษ ที่คุณสามารถหยิบจับกระทำได้นะในขณะที่หลายๆคนอาจจะทำตรงนี้ไม่ได้แต่คุณทำได้เพราะคุณมีพรสวรรค์คุณมีความสามารถคุณได้รับพรจากเทวดานะคุณมี เนี่ย คุณมีสิ่งตรงนี้มาพรสวรรค์พรแสวงแล้วคุณมีความสามารถที่จะทำมันได้อะไม่รู้คุณทำอะไรอยู่นะแต่บอกเลยว่าคุณมีความสามารถที่คุณจะทำมันได้ขอเนี่ย คือคือเพิ่มนิดหนึ่งเพิ่มอะไรแม่ความมุ่งมั่นและตั้งใจแต่คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นและตั้งใจอยู่แล้วอะไม่ต้องบอกก็รู้นะไม่ต้องบอกหรอกคุณก็คือแน่นอนเห็นไหม ไพ่คนขยัน เห็นไหมไพ่คนขยันหาเงินได้หาเงินเป็น หาเงินเก่ง โอ้ เทวดาอวยพรคุณเนี่ย เทวดาอวยพรคุณไพ่หนึ่งไม้ขึ้นมาขึ้นคู่กับไพ่แปดเหรียญเนี่ยแปดเหรียญก็ตามภาพเลยกำลังตั้งใจทำเนี่ยเออนะคุณมีความโดดเด่นในเรื่องการงานคุณมีพรสวรรค์คุณมีความสามารถพิเศษในการที่หาเงิน หาเงินได้เก่งกว่าคนอื่นด้วยแหละคนอย่างคุณน่ะนะแปดดาบโอ้โห หนึ่งไม้แปดเหรียญแปดดาบหนึ่งไม้แปดเหรียญแปดดาบตามมาด้วยสิบถ้วยอ่ะแล้วก็ตามมาด้วยเก้าไม้เพราะฉะนั้นแล้วในสิ่งตรงนี้ บ่งบอกเลยราชินีถือดาบขยายแปดดาบเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้ก่อน อ่า judgment ขยายหนึ่งไม้เท้า ดวงจะเปิดเรื่องการงานดวงมีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องการงานสิ่งที่คุณทำมีโอกาสงอกเงยมีโอกาสเติบโตนะ The Star ขยายแปดเหรียญ การงานสิ่งที่คุณทำถ้าเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลออนไลน์หรือว่างานที่จะต้องแบบใช้หน้าใช้ตาเหมือนที่พูดไปตั้งแต่ต้นมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสโด่งดังมีโอกาสที่โอ้คือคุณมีความสามารถอ่ะคุณเป็นคนมีพรสวรรค์มีความสามารถมีจุดพีคจุดพิเศษที่แบบ โอ้เป็นจุดเด่นเป็นจุดขายของคุณนะนะอ่ะมาทีนี้ไพ่แปดดาบขยายไพ่อ๋อไพ่ราชินีดาบขยายแปดดาบอะไรที่ก่อนหน้านี้ไม่มีทางออกไม่มีทางแก้อะไรที่มันสะดุดติดขัดติดขัดไม่ว่าจะเป็นวิบากเวรกรรมปัญหาความทุกข์ความยากทางออกทางแก้ไม่มีติดขัดเรื่องการงานการเงินติดขัดเรื่องความรักหรืออะไรอย่างเนี้ยคุณจะมีทางออกคุณจะมีทางแก้คุณจะผ่านมันไปได้อะไรที่เป็นอุปสรรคในชีวิตคุณคุณจะผ่านมันไปได้เห็นไหมราชินีดาบหรือก่อนหน้านี้คุณกังวลคุณกลัวคุณไม่มั่นใจเห็นไหมไพ่แปดดาบคือไพ่คนที่กังวลคนที่กลัวคนที่ไม่มั่นใจคนที่ขาดความมั่นใจคนที่ไม่กล้า คนที่แบบเออเครียดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณจะผ่านมันไปได้คุณจะกลับมาโดดเด่นอีกครั้งคุณจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งคุณจะกลับมามั่นใจอีกครั้งคุณจะกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้งคุณจะดึงศักยภาพดึงดึงแบบ ดึงร่างที่ที่ที่สมบูรณ์นะดึงร่างที่เก่งกาจของคุณนะออกมาออกมากลบกลบไอ้ร่างที่มันอ่อนแอแบบนี้ออกแล้วนะและทีนี้ไพ่สองดาบกับไพ่อ่าสิบถ้วยบอกยังไงแม่ การเลือกการคิดการตัดสินใจนะ คือไพ่ตรงนี้บ่งชี้แล้วคุณเลือกครอบครัวคุณเลือกความสุขคุณเลือกความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมครอบครัวเลือกคุณ คุณเลือกครอบครัวหรือครอบครัวเลือกคุณได้สองอย่างเห็นไหมสิ่งดีเกิดขึ้นความสุขความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้นตามมาด้วยไพ่เดทขยายด้วยไพ่เก้าไม้ปัญหาอุปสรรคความเหนื่อยยากความเหนื่อยท้อ กำลังจะสิ้นสุดลง คุณจะเก่งขึ้น คุณจะแกร่งขึ้นนะ อะไรที่เป็นอุปสรรค อะไรที่เป็นปัญหา อะไรที่มันติดขัด อะไรที่มันไม่คล่องตัว มันกำลังจะจบสิ้นลง คุณกำลังจะได้กำเนิดเกิดใหม่ คุณกำลังจะได้ transform คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง ออกจากความทุกข์ความเหนื่อยความยาก โอ้เทวดาอวยพรคุณดีนะ โอ้เทวดาอวยพรดีนะ ส่งท้ายเดือนกรกฎาคม เทวดาอวยพรอะไรให้กับคุณอีก The Moon นะ The Moon Sense ส่องไม้เท้า โซเชียลออนไลน์ทางไกลต่างประเทศ คนช่วยเหลือ partner หุ้นส่วน support เนาะ การวางแผนการมี plan การขยับขยาย นี่มีโอกาสได้ในสิ่งที่รอคอยนะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงคนทางไกลต่างประเทศได้ การเปลี่ยนแปลงได้ การยกย้าย การถ่ายเท การปรับจูน การเดินทาง คือสมดุลนะ การย้ายถิ่นย้ายฐานย้ายที่อยู่อาศัยได้ ย้ายออฟฟิศได้นะ หรือเปลี่ยนแปลงบุคลิก เปลี่ยนแปลงชีวิต ดวงเปลี่ยนชะตาเปลี่ยนก็ได้ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นนะ พลิกร้ายกลายเป็นดี เรื่องที่รอคอยก็จะสมหวังไม่ต้องรอคอยอีกแล้ว นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะ จากดวงคนที่แบบทำอะไรก็ติดติดขัดขัดมีแต่ปัญหา กลายมาเป็นราบรื่น คล่องเนื้อคล่องตัวการงานการเงินดีขึ้น นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะฉะนั้นไพ่ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงนะ ช่วงนี้เนี่ยให้ข้องเกี่ยวกับน้ำหน่อยนะ บอกนิดนึง ข้องเกี่ยวอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำนิดนึงนะ อย่างเช่นทำบุญเกี่ยวกับน้ำ หรืออย่างเช่นปล่อยปล่อยสัตว์น้ำปล่อยปลาปล่อยอะไรอย่างนี้ หรืออย่างเช่นนะ หรือหรืออย่างเช่นการกรวดน้ำการแผ่เมตตาการอะไรอย่างนี้ หรืออ่างน้ำบ่อน้ำการเสริมการจัดห่วงห่วงจุ้ยที่บ้านเออห่วงจุ้ยที่บ้านนะ เพื่อที่แบบปรับปรับเปลี่ยนพลังงานนะ น้ำคือเงินน้ำคือพลังงานแห่งความโชคดีนะ เกี่ยวกับน้ำนิดหนึ่งนะ เกี่ยวกับน้ำนิดหนึ่งบ่อน้ำบ่อปลาอะไรอย่างนี้เนาะอุ้ยเทวดาเขาอวยพรคุณจริงๆนะ ใบแรกขึ้นมาเป็น Judgment ก็มีเทวดาเห็นไหมคือสัญลักษณ์ของเทวดาคือแบบมีปีกอะเห็นไหมเหมือนนางฟ้าเหมือนเทวดาในจินตนาการที่เราเคยแบบเออมีปีกอย่างเงี้ยเห็นไหมเทวดาขึ้นมาอวยพรคุณจริงๆนะชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเกิดขึ้น เห็นไหมสิ่งดีเกิดขึ้นน่ะเทวดาอวยพรอะไรอีกอะส่งท้ายเดือนกรกฎาคมแล้วอ่ะอุ้ยไพ่ The Sun นะแม่ แสงสว่างความสุขความสำเร็จชื่อเสียงเกียรติยศโชคลาภเงินทอง คือไพ่ดีนะ ไพ่แบบ The Sun อะ The Star The Sun Judgment โอ้ Not Temperance อย่างเงี้ย Death ขึ้นมาแบบมันเปลี่ยนแน่ ดวงคุณจะได้เกิดใหม่เห็นไหมบอกแล้วไพ่ Death คือการสิ้นสุดการจบสิ้นการได้ตายแล้วเกิดใหม่ Death นะเห็นไหมแล้วก็มา The Moon เห็นไหม The Moon The Moon คือกลางคืนคือพระจันทร์ แล้วมาพระอาทิตย์ The Sun คือแสงสว่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกำลังจะผ่านพ้นช่วงเวลาที่มืด คุณกำลังจะผ่านพ้นดวงที่มันคลุมเครือ คุณกำลังจะผ่านพ้นชะตาที่มันโชคร้าย คุณกำลังจะผ่านพ้นเคราะห์ร้ายเคราะห์กรรมที่มันไม่ดี เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเทวดาอวยพรให้คุณโชคดี เทวดาอวยพรให้คุณมีชื่อเสียง เทวดาอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ เทวดาอวยพรให้คุณมีโชคลาภเงินทอง มีการงานที่มั่นคง เห็นไหมไพ่ The The Sun ขึ้นมาไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะ ช่วงนี้แบบ The Sun ออกแบบบ่อยมากใบสุดท้ายอะ โอ้ ราชาไม้เท้า King of Wands ประสบความสำเร็จ มั่นคง ตำแหน่งหน้าที่การงานชื่อเสียง โชคลาภเงินทองเกียรติยศครบ โอ้ ราชินี ราชาไม้เท้าท้าย deck เป็นราชินีไม้เท้าไพ่ขึ้นคู่นะแม่ ไพ่ขึ้นคู่มีดวงเกณฑ์คนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือ คนสนับสนุน มีดวงเกณฑ์คน support เห็นไหมในเรื่องการงาน ในเรื่องความมั่นคงด้วย อืม ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ดีนะ ดีนะไพ่ดีนะไพ่ตำแหน่งขึ้นนะไพ่ตำแหน่งไพ่ความมั่นคงขึ้นไพ่ชื่อเสียงเกียรติยศขึ้นไพ่ความสำเร็จเกิดขึ้นโอ้ไพ่ดีมากอะเทวดาอวยพรเลิศมากเลยนะ นี่คือแบบ คือคือ คือต้องบอกเลยคุณแบบโชคดีมากนะที่พบคลิปเนี้ยแล้วเป็นแบบคลิปสิ้นเดือนกรกฎาคมด้วย เพราะฉะนั้นนะดวงคุณเนี่ยเตรียมตัวปัง เตรียมตัวรวย เตรียมตัวได้เงินนะเตรียมตัวโชคดีได้เลยอะนะอะ ขอให้ สิ่งที่ทำนายไปนี้ เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นกับคุณนะขอให้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูอาจารย์เนี่ยที่รับรู้อยู่ในสากลโลกเนี่ยนะช่วยกันอำนวยอวยชัยคนที่พบคลิปเนี้ย คือดวงเป็นดั่งคำทำนาย ให้เร็วคืนเร็ววันให้เป็นจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนเลยนะคะ โอเคนะ โชคดีนะ สวัสดีจ้า